จุดจ่ายกระแสของเสียนะครับเรารู้แล้วอยู่ด้านหน้านะจำไว้นะครับตรงนี้
อาจารย์ไม่ได้บอกว่าจะต้องทุบจะต้องรื้ออะไรเงี้ยก็ค่ะเป็นการเสริมการปรับอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจที่สุด
อาจารย์ค่อนข้างที่จะแบบรู้หลายศาสตร์ แล้วถ้าใครรู้วิชาเนี้ยเอาไปใช้เนี่ยรับรองไม่จนแน่นอน อันนี้คือประโยคที่คอนเทนต์ที่ตัดสินใจเรียนวิชานี้ก่อนเลยค่ะ
ครับวันนี้นะครับก็เป็นวันฮวงจุ้ยสัญจรนะครับก็พาลูกศิษย์ที่เรียนวิชาคอร์สฮวงจุ้ยดาวเหินเนี่ยนะครับมาดูสถานที่จริงกันนะครับวันนี้ก็นี่เลยคือสถานที่ที่เรา จะพาลูกศิษย์มาดูฮวงจุ้ยครั้งแรกกันนะครับว่าขั้นตอนต่างๆ step ต่างๆการทำตั้งแต่ต้นจนเสร็จเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้ไปตามดูกันครับ ที่ใช้สอยเขาไม่ได้เยอะนักนะครับจริงๆมันชั้นเดียวเอง แต่มันเป็นเน้นพื้นที่รอบบ้านเราได้เน้นเรื่องชัยภูมิเป็นหลักเดี๋ยววันนี้เราจะมีสอนวัดทิศ ต้องดูอะไรเอ่ย จุดจ่ายกระแสดูบ้านเนี่ยมันเห็นแค่นี้แหละแต่ถ้าคอนโดนะละเอียดกว่านี้มากเพราะว่ามันจะมีทางด่วนด้วยทีนี้เราก็จำสิ่งที่น่าสนใจอีกต้นใหญ่อย่างนี้ไม่เสียเพราะว่าอะไรเพราะพื้นที่ตรงนี้ใหญ่พอที่จะ ใช่มันใช่มันกักพลังงานมันสร้างตัวเองได้ พอมันมีพื้นที่ว่างนะครับพลังงานมันก็จะกักตัวสร้างมันเองในธรรมชาตินะครับอันนี้คือถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ของเสียนะครับเรารู้แล้วอยู่ด้านหน้านะจำไว้นะครับตรงนี้ อย่างเงี้ยไม่ค่อยดี วิธีแก้ทำไงถ้าใช้มือถือมันก็เหมือนกันแหละลองดูถ้าใช้มือถือก็คือโปรแกรมเข็มทิศใช่ไหมแล้วก็เราก็จูนก่อน พวงเป็นรูป infinity นี่แหละนะครับก็ได้ นะ มันเป็นจุดกักพลังงานแหละแต่ว่ามันเป็นภายนอก เนาะถ้าเราไม่ชอบจริงๆก็ทำได้ นะเพราะจริงๆมันก็ไม่ได้แบบ เลวร้ายอะไรผมไม่ชอบกำแพงอย่างเดียวที่ทำให้เลวร้ายคือที่มีจะงอยทิ่มเข้ามาในบ้านเรา ตรงนั้นจุดนั้นแหละที่เป็นน้ำนะจริงๆหน้าต้องหลังเขาแต่นี่หน้ากลายเป็นหลังน้ำ นะแล้วก็ขยับให้ตรงกลาง ใช่ให้ฝั่งนี้ใช่ฝั่งนี้90ฝั่งนี้270เห็นไหมเพราะเส้นนี้มันองศามันคงที่แน่นอนเนี่ยมาชี้ประมาณ5นิดๆนะตรงกับผมเป๊ะนะครับ
รู้จักกับอาจารย์เซินนี่จากในเว็บค่ะที่จริงมาเรียนไพ่ก่อน แล้วก็เรียนเรื่อยๆมาทุกคอร์สเลยจนมาถึงคอร์สนี้เป็นคอร์สฮวงจุ้ยค่ะโอ้มีเรียนไพ่ค่ะมีเรียนไพ่ทาโร่นะคะ มีเรียนเลขมงคลเลขศาสตร์ค่ะ แล้วก็มีเรียนโหราศาสตร์ค่ะ แล้วก็มาเรียนคอร์สฮวงจุ้ยค่ะ มีคอร์สชัยภูมิด้วยค่ะ คืออย่างของเราอะค่ะเรียนนะคะก็ประกอบอาชีพได้เหมือนกัน ปัจจุบันก็ดูไพ่ทาโร่เหมือนกัน ที่อาจารย์สอนไปก็คือใช้ได้เลย เราไม่ได้ไปเรียนกับอาจารย์คนอื่นเพิ่มเติมเลยนะ เอาจริงเรียนแล้วไม่ผิดหวัง ก็เลยเรียนตลอดทุกคอร์สเลย
ชอบจริงๆอะชอบอสังหานะคะชอบแนวนี้อยู่แล้วก็เลยมาเรียนรู้เพิ่มอะค่ะแล้วประกอบกับเพื่อนแนะนำด้วยค่ะก็เริ่มจากคอร์สไพ่ยิปซีก่อนค่ะตามมาด้วยเลขศาสตร์ตามมาด้วยฮวงจุ้ยใช่หลายคนกลัวจังเลยกลัวจะไปเรื่อยๆ <laughs> ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยรู้สึกว่าอาจารย์ไม่ได้ให้เราเปลี่ยนแปลงมากนักเวลาที่เรามาเรียนอย่างมาเรียนฮวงจุ้ยอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ได้บอกว่าจะต้องทุบจะต้องรื้ออะไรเงี้ยก็ค่ะเป็นการเสริมการปรับอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจที่สุด บางคนก็คือบอกน้ำรั่วตรงจุดนี้น้ำรั่วจริง เขาก็เลยรู้สึกแบบอุ๊ย Amazing แล้วก็ทึ่งอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยยิ่งศรัทธาในตัวอาจารย์แล้วก็ตัววิชาเนื้อหามากขึ้นด้วย
อาจารย์ค่อนข้างที่จะแบบรู้หลายศาสตร์จากที่ไปศึกษาประวัติมาคืออาจารย์รู้หลายศาสตร์ศาสตร์ไทยศาสตร์จีนแล้วก็ศาสตร์ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันสามารถที่แบบเอามาผสมผสานกันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันใช้งานได้จริงแล้วถ้าใครรู้วิชาเนี้ยเอาไปใช้เนี่ยรับรองไม่จนแน่นอนอันนี้คือประโยคที่คอนเทนต์ที่ตัดสินใจเรียนวิชานี้ก่อนเลยค่ะ
ก็ลองเปิดใจดูค่ะว่าศาสตร์เนี้ยมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิด แล้วเราสามารถนำมาแก้ไขในชีวิตเราได้ และสามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ค่ะทั้งสองอย่างค่ะทั้งปรับปรุงที่ตัวเองที่บ้านตัวเองแล้วก็ถ้าสามารถต่อยอดเป็นถึงอาชีพได้ก็จะดีค่ะเพราะชอบที่จะ ช่วยเหลือ คนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับการเรียนการสอนคร่าวๆนะครับมาดูสถานที่จริงกันนะครับจะได้ใช้งานเป็นจริงๆใครที่ชื่นชอบหรือมีคำถามอะไรที่อยากรู้อยากถามนะครับก็ฝากคอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็จะมีสาระดีๆมาแบ่งปันอย่างนี้เสมอๆครับ